ไปเลยจ้า เป็นคนดีเก็บน้ำ เก็บซับน้ำไว้ เพราะว่าหน้าแรงนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คันเฮาบ่ดูแลช่วงหน้าแรงนี่ให้ ยายนองก็สิเอาเปียกใบไม้มาใส่ ใจก็มาได้เด้อ ต้นประมาณสามปีดูสิ ขนาดสามปีก็กซกซพี่น้อง เขา คงจะไม่เป็นไรเนาะเพี้ยนเพี้ยนทุกคน ใครจะมาให้กำลัง น้ำมังคุด จากสวนแม่นงนาถยินดีต้อนรับ ถ่ายบรรยากาศ ในสวนให้เบิ่ง ยายนองก็สิใส่ ยายนองสิมาให้ตอนแหลง เพราะตอนเช้าก็บ่ บ่ดีปานใด เก็บออกไปเมื่อวานนี้ ก็เลยรดน้ำให้ ก็บอกกันด้วยจ้า ต้นประมาณสามปี ดูสิ ขนาดสามปีก็กซกซพี่น้อง เขา มันปลูกไว้เพี้ยนเพี้ยนดูไม่รู้เป็นอะไร ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ ว่าเขาต้องการอีหยังเรื่อย อากาศเย็นก็บ่ฮ้อน ทำให้ดินเย็นไปเรื่อยๆก็มีขอบคุณเด้อสำหรับเพี้ยนๆที่อยู่ต่างแดนต่าง เมือง หรือในประเทศไทย บ่ได้ดูแลอีหยัง หน้าแรงนี้สิลำบากจริง ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เก็บออกไปเมื่อวานนี้ ก็เลยรดน้ำให้ ยายนองก็สิเอาเปียกใบไม้มาใส่ ดูสิ คนเก่า วันนี้ก็มาพูดคุยกันได้เด้อเพี้ยนเพี้ยน ยายนงมา ยายนงก็สิเอาเปียกใบไม้มาใส่ คงจะไม่เป็นไรเนาะเพี้ยนเพี้ยนทุกคน ใครจะมาให้กำลัง แล้วก็ปุ๋ยก็ให้งด ขันบ่งดก็ต้อง ได้หดน้ำให้เปียกขังพื้นดิน เป็นหน่วยงานของ เอ ไอ จ้า ก็สิลดน้ำให้เปียก ก็บอกกันด้วยจ้า มังคุด ใหญ่หนองใช้ให้น้ำเยอะๆแด ขาดน้ำบ่ได้นี่นะ ดูสิ ต้องให้น้ำสม่ำเสมอโอ้คือมืดแทว่าพี่น้อง สวัสดีเพี้ยนเพี้ยนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันจ้า ทานไฟใส่ปุ๋ยนะ ถ่านไฟที่เผาแล้วเอามาเหาะใส่ ยายนงก็บ่เชี่ยวชาญทางปุ๋ยทางเคมีปานใด ถ้าใครรู้ นี่ยายนงก็สิบ่ใส่ปุ๋ยก่อน เพราะว่า ซีดฮอร์โมนให้ครั้งหนึ่งแล้ว มังคุดขาดน้ำไม่ได้จ้า ต้องให้น้ำสม่ำเสมอ ใจก็มาได้เด้อ เมื่อวานนี้ยายนงก็ไป ทำบุญ สวัสดีเพี้ยนเพี้ยนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันจ้า กฐินจ้า ที่วัดป่าบ้านไร่ศรีอุบล ผมใส่ปกหัก หักก็สิไปไกลแล้ว ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด นี่ยายนงก็ซิบบ่ใส่ปุ๋ยก่อน เพราะว่า ซีดฮอร์โมนให้ครั้งหนึ่งแล้ว สวัสดีเพี้ยนเพี้ยนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันจ้า หน่วยงานของ เอ ไอ จ้า คนเราดูแลบ่ได้ก็ต้อง บ่ได้ช่วงหน้าแรงนะเพราะว่าหัวเหรียญผู้เหรียญใหญ่นงก็ตายไปไล่เก็บออกไปเมื่อวานนี้ ก็เลยรดน้ำให้ พอมาเมื่อนี้ก็สมยอดล่างให้ใหญ่นงได้เด้อ